มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ระทึกสะพานข้ามแม่น้ำปิงเชื่อมสองจังหวัดพังถล่ม แต่ชาวบ้านในพื้นที่กลับดีใจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อชาวบ้านถ่ายภาพนาทีที่สะพานวังสแกง สะพานแม่น้ำปิงที่เชื่อมระหว่างอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ กับอำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน บริเวณบ้านเวียงหนองล่อง เกิดพังทรุดตัวลงในแม่น้ำปิงส่งเสียงดังและแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งบริเวณนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หลังจากที่แม่น้ำปิงเพิ่มระดับน้ำอย่างต่อเนื่อง และไหลเชี่ยวกรากจากฝนที่ตกลงมาในหลายพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะทางตอนบนของแม่น้ำปิง อย่างไรก็ตามชาวบ้านในพื้นที่ทั้งสองอำเภอต่างก็รู้สึกดีใจที่สะพานแห่งนี้พังถล่มลงมาเนื่องจากสะพานแห่งนี้เกิดการทรุดตัวจนไม่สามารถใช้งานได้มาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยมีการทรุดตัวแล้วก็คอสะพานแตกเสียหายจนรถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านมาได้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ต้องปิดห้ามใช้มานานครบหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะ แต่ก็ยังคงมีชาวบ้านแอบใช้สำหรับเดินผ่าน หรือใช้รถจักรยานและจักรยานยนต์ผ่านอยู่เนื่องจากหากไปใช้สะพานข้ามอีกแห่งต้องขับรถไปไกลนับ สิบ กิโลเมตร ซึ่งตลอดทั้งหนึ่งปีที่ผ่านมายังไม่มีความคืบหน้าในการซ่อมแซมปรับปรุงแต่อย่างใด จนมาพังถล่มเมื่อวานนี้ชาวบ้านเองก็โล่งใจ และดีใจที่ไม่มีใครเป็นอะไร และยังสะกิดให้หลายหน่วยงานเร่งดำเนินการแก้ไขได้เสียที หลังจากต้องได้รับผลกระทบมานานถึงหนึ่งปีเต็มค่ะ ระทึกสะพานข้ามแม่น้ำปิงเชื่อมสองจังหวัดพังถล่ม แต่ชาวบ้านในพื้นที่กลับดีใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ